สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กว้างอีหลีจะพาพี่น้องมาเบิง แปลง บักอือ ซึ่งเป็น บักอือทำเงินครับ ปีนี้ราคาดี สำหรับแปลงนี้พิกัดอยู่ บ้านค้อครับ บ้านค้อเมืองแสน ตำบลค่อนกาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่เยื้องๆกับ วัดป่ามณีศรีชมพูครับ เส้นทาง ดอนโกบันแก้งครับ เลยไฟน้ำล้นมานิดนึงก็พอแล้วครับอยู่ฝั่งทางซ้ายมือ ก่อนจะถึงวัดป่ามณีศรีชมพูครับ เดี๋ยว Kwang E-Lee จะไปสอบถามข้อมูล เพื่อ ให้พี่น้องได้รู้ถึง การคัดเลือก พันธุ์ บักอือที่จะมาปลูกในแปลงนี้ วิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษา ราคาสำหรับปีนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปเบิ่งกับ Kwang E-Lee ครับ ถ้าพี่น้องอยากสอบถามข้อมูล ในเรื่องของการปลูกบักอือปลูกฟักทองเนี่ย สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องได้บ่
ได้จ้า
ได้จ้า ซื้อจังไดเนาะเจ้าของสวนนี่
ชื่อฝนจ้ะ
ซื้อฝนขอหมายเลขโทรศัพท์ได้บ่ครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าสอง
เจ็ดศูนย์ห้าสองนี่คือหมายเลขโทรศัพท์สามารถติดต่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สอบถามข้อมูลในเรื่องของการปลูกฟักทองปลูกบักอื้อได้ครับ เพราะว่าประสบการณ์ในการปลูกบักอื้อของเพิ่นก็ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วถือว่าเป็นมืออาชีพก็ว่าว่าแม่นล่ะเพราะว่าปีที่แล้วนี่ Kwang E-Lee ก็มา มาเบิ่งมาแย่งเพิ่นอยู่ตอนเก็บผลผลิตปีนี้นี่หน่วยใหญ่กว่าเก่า ปีนี้หน่วยใหญ่กว่าเก่าผลผลิตได้หลายกว่าเก่าครับ ยิ่งปลูก ยิ่งดี คือปลูกหลายปีเท่าใดแห่งใดผลผลิตหลายเท่านั้น ก็สามารถสอบถามข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ เดี๋ยวแต่แม่นช่วงเวลาเหมาะเจาะจังใดนี่ตอนเก็บผลผลิตจะมาเยี่ยมยามทำข่าวอีกเทื่อนึง ครับ ตัวบักอือเฮาตัวบักอือเฮานี่ เฮาใส่พันธุ์ใดครับ
ทองอำไพสี่สองหกค่ะ
ทองอำไพสี่สองหก แปลงนี้นี่แปลงนี้ปลูกมาโดนแล้วบ่ครับเนี่ยแปลงนี้
ปลูกหลายปีแล้วจ้ะ สองสาม แม่นได้สามสี่ปีแล้วบ่
คือหมายความว่าประสบการณ์ปลูก ในพื้นที่หมองนี่ก็สามสี่ปีแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
บัดนี้เฉพาะแปลงนี้นี่ปีนี้นี่ ลงมาโดนแล้วบ่นี่จักจักเดือนแล้วนี่
ปลูกแต่วันที่ ยี่สิบสี่บ่นะ ปลูกวันที่สิบแปดตัวนี้
สิบแปดเดือน
สิบ แปดเดือน มันสิได้สองประมาณสองเดือนกว่ากว่านี่ล่ะ
ได้สองเดือนกว่าแล้วเนาะ ประมาณเจ็ดสิบมื้อบ่นี่
ประมาณนี้นะ
ประมาณเจ็ดสิบมื้อเนาะ คือแปลงที่เราเห็นตอนนี้คือประมาณเจ็ดสิบมื้อ ประมาณเจ็ดสิบมื้อบ่นี่ อายุที่เราจะเก็บขายนี่ประมาณจักมื้อครับ
เก้าประมาณเก้าสิบนี่ล่ะค่ะ
ประมาณเก้าสิบมื้อแม่นบ่ มันในช่วงนี้นี่ ราคาเป็นจังไดเนาะ
บ่ บ่ค่อยรู้เด้อค่ะ บ่ได้ตาม เห็นงานบ่ บ่ค่อยมีก็บ่ได้ถามตลาด
โอ้บ่ได้ทำตลาด แต่ว่าแปลงแปลงที่ผ่านมานี่ได้ราคาหลายปานใด ที่ขายอยู่บ้าน
สิบแปดบาทจ้ะ
ได้สิบแปดบาท
เอามาล่ะ
ในส่วนของการลงทุนนี่เฮาลงทุนหลายปานใดครับของเฮาแปลงนี่แหม
นับบ่ได้
นับบ่ได้ ค่าค่าในนี่หลายปานใดเนาะ
ค่าในมันสามกระป๋อง มันป๋องละห้าร้อยแปดสิบจ้ะ
ปองละห้าร้อยแปดสิบสามกระป๋อง พื้นที่อยู่นี่นี่ประมาณจักไร่
สามจ้ะ
สามไร่แม่นบ่ แสดงว่าถือไร่ละกระป๋อง
แม่น
ถือไร่ละกระป๋อง บัดนี้เฮาปลูกเฮาปลูกในสวนเฮาบ่ได้กาเบี้ยบ่ครับ
กล้าจ้ะ
กาเบี้ยก่อนแล้วค่อยมามาปลูกแม่นบ่
แม่น
มันได้กาไว้โดนปานใดที่เฮามาปลูก
อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
กาไว้อาทิตย์หนึ่ง แสดงว่ามันจะออกใบอยู่ประมาณจัก สองใบบ่
บ่จ้ะ บ่ได้พอใบ
บ่ได้พอใบ
แม่น ได้แต่ใบอันนั้นมัน
มีแต่ใบเลี้ยงออกมาสองใบ
แม่น
ไอ้ใบจริงบ่ได้ออกเลยแม่นบ่
บ่ค่ะ
ของเฮานี่เอาแต่ใบใบเลี้ยงออกสองใบ
แม่น
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮาก็มาลง
แม่นจ้ะ
บัดนี้เฮาระหว่างที่เฮากาเบี้ยนี่กับที่เฮามาเสียบในสดนี่เป็นจังได
เสียบในสดบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยจ้ะ
บ่เคยเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
มีแต่กาเบี้ยเอา
บ่เคยเฮ็ดมีแต่กาเบี้ยเอา
อืม บัดนี้เวลาเวลาเฮามาลงนี่ มีตายนี่บ่
บ่ค่อยตายจ้ะ
บ่ค่อยตายแม่นบ่
แม่น แทบสิบ่มีเลยล่ะ
แทบจะบ่มีเลยแสดงว่าได้ผลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
ที่กาเบี้ยไว้ ให้มันแตกใบเลี้ยงออกมาสองใบคืออาทิตย์นึงเฮาก็มาลง
แม่น
บัดนี้เวลาเวลาเฮามาลงจังซี่นี่เฮาได้รองพื้นหยังบ่
บ่ค่ะ บ่ได้
บ่ได้รองพื้นหยังเลยแม่นบ่ อืม บัดนี้ในเรื่องของการให้น้ำเฮาให้จังไดบัดนี้ วางท่อ
แม่นจ้ะ นี่ล่ะใช้สายน้ำนี่ล่ะ
ใส่ใส่น้ำแม่นบ่
แม่นจ้ะ
บัดนี้ก็วางท่อท่อดำบ่
ท่ออันนั้น ท่ออัน
ท่อน้ำพุ่งบ่
แม่นจ้ะ ตัวนี้ใช้น้ำพุ่ง
ตัวนี้ใส่น้ำพุ่ง เฮาให้น้ำซุมื้อ
แม่นค่ะ
เปียกปานใดประมาณวาง
ช่วงใหม่ใหม่ก็บ่ค่อยเปียกปานใด
ใหม่ๆก็บ่บ่บ่เปียกปานใด
แม่น แต่ช่วงนี้ก็เปียกอยู่
ช่วงนี้เปียกอยู่ บัดนี้ช่วงปกตินี่ต้นนี้เฮาปลูกเฮาเฮาปลูกใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเหลืออยู่ประมาณจัก ยี่สิบมื้อนี่เนาะ
แม่น
ยี่สิบมื้อบ่นี่เฮาเร่งน้ำบ่
นี่ก็ให้เร่งอยู่ค่ะ ย้าน
คือดินเปียกเลย
แม่น
คือเปียกซุ่มเลยมันเถาะ
แม่นจ้ะ
คือไปหม้องใดบ่มีแห้งจักหม้อง <laughs> บัดนี้หดตอนใดหดตอนเช้าหดตอนแลง
นี่หนูหดอยู่นี่ค่ะ
เอ้ยตอนนี้ก็เสียบน้ำอยู่แม่นบ่
แม่น
คือหมายตอนนี้ก็ปั๊มน้ำใส่อยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าหาแนมบ่เห็นเนาะ
แม่แม่สิพาไปเปลี่ยนน้ำทนดูแม่
บัดนี้การดูแลเฮาเฮ็ดจังไดเนาะ ให้ยกให้ยาเป็นจังไดเนาะครับ
ก็ฉีดอยู่ค่ะ ฉีดยา อั่น ฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยนี่ล่ะซื่อซื่อ
ช่วงใดที่เฮาฉีดยาเป็นหลัก ใหม่ๆบ่
ใหม่ใหม่กับช่วง อั่น ช่วงนี้ก็บ่ค่อยฉีดปานใดดอกช่วง
คือตอนใหญ่แล้วเฮาบ่ได้ฉีด
แม่นจ้ะ
แต่ว่าฉีดตอนตอนใหม่ๆที่เฮาลงลงกล้าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ลงกล้าลงเบี้ย
กับหลังสมแล้วเราก็
กับกับหลังผสมผสมดอกแม่นบ่
แม่นค่ะ
เฮาต้องซอยผสม
แม่น
แต่แม่นปล่อยธรรมชาติได้ผลบ่
ก็บ่ค่อยได้ผลปานใด
บ่ค่อยได้ผลเลยแม่นบ่ครับเฮาต้องผสม
แม่น
บัดนี้ผสมนี่ช่วงใดที่เฮาผสมดอก
เดือนกว่าจ้ะ
ประมาณเดือนกว่าแม่นบ่ แต่เช้าเลย
แม่นจ้ะ
มานอนเฝ้าแม่นบ่
มานอนเฝ้า
มานอนเฝ้าผสมแต่เช้าแต่ดึกประมาณตีตีสี่แม่นบ่
ตีสี่ดอกก็ยังสิบ่ค่อยทันได้อยากบานปานใดเด้อค่ะ
บานบ่แห้งแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ประมาณตีห้าหกโมง
แม่น ประมาณนี้ล่ะ
บัดนี้ฮอดฮอดจักโมงเช้าบัดนี้
ผสมแล้วสิประมาณหว่างสองสามโมง
ประมาณหลัง สองสาม โมงคือแดดอ่อนๆก็ยังผสมได้อยู่
แม่นจ้ะ คันแดด แก่ก็ผสมบ่ค่อยได้
ถ้าถ้าแดดแก่ผสมบ่ติด เพราะว่าเฮาจำเป็นต้องผสมดอกแม่นบ่ครับ
จ้ะ
บัดนี้ผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ย คือไร่นึงเฮาได้ประมาณจักตัน
เรากะบ่ถูก คันมันอันนั้นได้ มันเป็นป๋องป๋องหนึ่งคันเราปลูกอันนั้น ติดดีอีหลีสิได้อยู่ดอกประมาณหว่างสี่ตัน
สี่ตัน
แม่น
คือไร่หนึ่งประมาณสี่ตัน
แม่น
ถือว่าหลายอยู่เด้ ไร่หนึ่งประมาณสี่ตัน
ป๋องหนึ่งเป็นป๋อง
กระป๋องกระป๋องหนึ่งกับประมาณไร่หนึ่ง
จ้ะ
ของเฮาใส่ในกระป๋องหนึ่งก็ปลูกประมาณไร่หนึ่งแม่นบ่
จ้ะ
ไร่หนึ่งก็ประมาณสี่ตันก็ถือว่าโอ้สุดยอดอยู่เด้ สี่พันกิโล
แต่ว่าปลูกอยู่บ้านบ่อนพ่อใหญ่ปลูก นี่ล่ะตัวขายสิบแปดบาทนี่ แม่นบ่พอสองป๋องได้บักอึเจ็ดตันกว่าเกือบพอแปดตัน
คือคือตอนหัวปีวางหันแม่นบ่
แม่น นี่ช่วงละล้าน
คือปลูก ปลูกบ่ถึงสองไร่ที่สมว่าซั่น
แม่นจ้ะช่วงนี้ขายหว่างอาทิตย์ก่อนก่อนนี่ขาย
บ่ถึงสองไร่ ได้สิบ ได้สิบเจ็ดสิบแปดบาทแม่นบ่
แม่น
บัดนี้ ได้สิบเจ็ดสิบแปดบาทได้ประมาณจักตัน เจ็ดตัน
เจ็ดตันกว่า
เจ็ดตันกว่าเกือบแปดตัน โอ้บัดนี้พ่อค้าทางใดมาเอา
พ่อค้าไสบุบ่ได้ถามเพิ่น
เป็นพ่อค้าเดียวกันกับที่มาเอาน้ำเฮาปีที่แล้วบ่
ปีที่แล้วบ่ค่ะ
คนละเจ้าแม่นบ่ครับ
แม่น พ่อค้าก็มีแต่เปลี่ยนมาใหม่เรื่อยเรื่อย
โอ้พ่อค้าเปลี่ยนมือมาใหม่ เขามาติดต่อเฮาเฮาเฮาติดต่อเขาไป
ลางเที่ยคันบักอึอันนี้แหน่เพิ่นก็มาติดต่อเรา
โอ้มาติดต่อเฮา ธรรมดาบัดนี้ปุ๋ยเฮาให้ปุ๋ยหยังครับเป็นหลักนี่
สิบห้าค่ะ
ปุ๋ยสูตรสิบห้าแม่นบ่
แม่น
สิบห้า สามโตสิบห้าสิบห้า
แม่น
สิบห้า
แม่น ช่วงผสมเสร็จนั่นใส่ อั่น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดอยู่บ่ค่ะ
คือหลังจากที่เฮาผสมดอกแล้วแม่นบ่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเร่งหน่วย
จ้ะ
เร่งหน่วยแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือสิบ สิบห้า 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 แรกๆนี่เฮาใส่ยูเรียบ่ครับ
ใส่อยู่ค่ะ
ใส่แรกๆที่เฮา เร่งต้นแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ที่มันได้ออกดอก หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า หลังจากที่เฮาผสมเสร็จแล้วเฮาใส่ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
ใช่
คือเร่งหน่วย เร่งหน่วยจนว่านี่แหละ บัดนี้เฮางดปุ๋ยช่วงใดบัดนี้ครับ
นี่ก็เริ่มหยุดใส่แล้วล่ะค่ะ
เริ่มงดแล้วคือหมายความว่าเดือนสุดท้ายนี่เริ่มงดแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าปุ๋ยก็ยังบ่ขาด
แม่น
คือหลังจากที่เฮาให้ปุ๋ยแล้วนี่ปุ๋ยก็ยังมีอยู่ให้เขากินปุ๋ยเก่าแม่นบ่ครับ
แม่น
จนกว่าจะเก็บเกี่ยวเนาะ
แม่น
ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็ประมาณเก้าสิบมื้อ ลงทุนหลายบ่ เบ็ดเสร็จแล้ว
นี่ตัวนี้หนู อั่น หมดปุ๋ยเจ็ดกระสอบ
คือสามไร่ตัวนี้เบิดเจ็ดกระสอบ
แม่นจ้ะ
ก็ถือไร่หนึ่งก็ประมาณประมาณสองกระสอบสองกระสอบกว่าๆเนาะ
แม่น
สองกระสอบกว่าๆก็ประมาณร้อย ร้อย ร้อยเศร้า แม่นบ่ประมาณนั้นบ่
ปุ๋ยบ่
แม่นร้อยเศร้ากิโลต่อไร่ เพราะว่าสอบหนึ่งก็ห้าสิบเนาะ
จ้ะ
ก็สองสอบก็ร้อยหนึ่ง หกเจ็ดสอบก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณ อันนี้คือปุ๋ยรวมเบ็ดเสร็จเบิดทุกสูตรแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เบิดทุกสูตร ตัวใดใส่หลายกว่ากัน ยูเรียเบิดจักกระสอบครับ
ยูเรียแม่นหนูสองอยู่บ่คะ
ยูเรียสองกระสอบในพื้นที่สามไร่บัดนี้ปุ๋ยสูตรสิบห้าได้ครับหลายปานใด
พวกหนูใส่ อั่น สิบห้ากับสิบสาม ใส่รอบหลังนี่มันอย่างละสองกระสอบเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก ใส่ปุ๋ยสูตรสิบสามอยู่ดอกสามกระสอบ
คือตัวสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
แม่นสามกระสอบ
สามกระสอบ ตอนท้ายๆสิบห้าสองกระสอบคือเล่งหน่วยเนาะ
สิบห้าสิบห้าสองกระสอบ แม่นจ้ะ
มาหนักท้ายหนักท้ายบัดนี้ให้ที่ปานใด
เพิ่นว่ามันกำมือหนึ่ง <laughs>
คือกำมือหนึ่งลงลงลงต่อหลุมต่อหลุมเล่นบ่
แม่นจ้ะ
บัดนี้เฮาให้ดูปานใดครับ
ช่วงสิบห้าใส่เที่ยวช่วง อั่น
ห่างกันมาได้แต่ละแต่ละรอบที่เฮาให้ไป
สิบห้าให้ช่วงก่อนสิผสม เรา อั่น เห็นหน่วยมันส่ำจั่งซี้ก่อนสิให้ผสมน่ะ เราก็ให้ปุ๋ยสิบห้าลงไปแล้ว บัดผสมเสร็จก็หน่วยใหญ่เติบส่ำจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับ
เราจั่งให้สิบสามลงไปอีก
คือโตหลังจากที่หน่วยใหญ่ประมาณสามถ้วยเนาะ
แม่น
สามถ้วยก็เอาปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดก่อนหน้านี้หน่วยน้อยๆก็ใส่สูตรสิบห้าอยู่
แม่นจ้ะ
สิบห้า สิบห้า สิบห้าแต่ว่าเริ่มแรกเลยตอนที่เขาลงเบี้ยจนว่าสิเป็นพรมนี่ก็คือใส่ปุ๋ยสูตร
ยูเรีย
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์
จ้ะ
ปุ๋ยยูเรียอยู่นี่คือต้นทุนเนาะส่วนใหญ่เป็นซ้ำนี่
จ้ะ
มันนี่ในเรื่องค่าน้ำค่าไฟก็บ่เท่าใดดอกค่าน้ำค่าไฟบ่เท่าใดก็เน้นหนักในเรื่องของปุ๋ยเนาะ
จ้ะ
ยาเคมีก็ใส่ช่วงแรกๆช่วงที่เฮาลงใหม่ๆ
จ้ะ
ที่มันมีมีหนอนแหน่มีเต่าทองลงมากัดแหน่จักหน่อยหลังจากนั้นก็บ่มีเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ บ่ค่อยมี
ก็แสดงว่าดูแลง่ายอยู่
ก็ง่ายอยู่ เพราะว่าอากาศปีนี้มันบ่ค่อยร้อนปานใด
ครับอากาศบ่ร้อนปานใดอากาศก็มีมีหนาวมีเย็นมีฝนแหน่
จ้ะ <chuckles>
สามฤดูในมื้อเดียวกันก็มีอ่าสำหรับแปลงนี้